นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่อาจจะไขปริศนาทั้งหมด ว่าทำไมกัมพูชาถึงได้มีท่าทีที่ก้าวร้าวและฮึกเหิมถึงเพียงนี้ ล่าสุดสำนักข่าวต่างประเทศได้ออกมาเปิดโปงข้อมูลข่าวกรองที่น่าตกใจ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าประเทศจีนอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนอาวุธให้กับกัมพูชา เพียงไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะครั้งใหญ่กับประเทศไทย ข้อมูลที่ถูกเปิดโปงออกมามันน่าสงสัยอย่างยิ่งครับ โดยระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม ได้มีเครื่องบินขนส่งทางทหารของจีน รุ่น วาย ยี่สิบ จำนวนถึง หก ลำ บินไปลงจอดที่สีนูวิล พร้อมกับลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาล ซึ่งประกอบไปด้วยจรวด กระสุนปืนใหญ่ และกระสุนปืนครก รวมทั้งสิ้นถึง สี่สิบสอง ตู้คอนเทนเนอร์ และที่สำคัญที่สุดคือช่วงเวลาครับ การส่งมอบอาวุธล็อตใหญ่นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นการสู้รบที่ลากยาวถึง ห้า วัน มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ ราย และทำให้ประชาชนนับแสนต้องอพยพ นี่คือความเชื่อมโยงที่ยากจะปฏิเสธได้ว่า อาวุธล็อตนี้อาจจะถูกนำมาใช้ในการโจมตีประเทศไทยโดยตรง และเมื่อถูกเปิดโปงท่าทีของทั้งสองประเทศก็น่าสนใจครับ ฝั่งกัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธว่ามีการรับมอบอาวุธจริง แต่พยายามจะเบี่ยงประเด็น โดยอ้างว่ามันเป็นอาวุธสำหรับการซ้อมรบร่วมกับจีนที่จัดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ซึ่งก็ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ในขณะที่ฝั่งจีนก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง ว่าไม่ได้มีการป้อนอาวุธให้กัมพูชามาใช้โจมตีไทย ซึ่งก็เป็นท่าทีมาตรฐานของชาติมหาอำนาจที่มักจะปฏิเสธการแทรกแซงอยู่เสมอ แต่นักวิเคราะห์มองว่าข้อมูลที่ถูกเปิดโปงออกมานี้ มันช่วยอธิบายทุกอย่างครับ มันช่วยอธิบายได้ว่าทำไมท่าทีของนายฮุนเซนถึงได้ฮึกเหิมและก้าวร้าวผิดปกติ ก็อาจจะเป็นเพราะเขารู้ดีว่ามีมหาอำนาจอย่างจีนคอยหนุนหลังอยู่นั่นเอง และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกวางแผนมาล่วงหน้าแล้วหลายเดือนหรือหลายปี และการเปิดโปงครั้งนี้ก็ได้ทำให้เกิดคำถามครั้งใหญ่ถึงบทบาทที่ย้อนแย้งของประเทศจีนครับ ในขณะที่ฉากหน้าจีนพยายามจะแสดงตัวเป็นผู้รักษาสันติภาพในภูมิภาค แต่ฉากหลังจีนกลับทำตัวเป็นผู้จัดหาอาวุธให้กับหนึ่งในคู่ขัดแย้ง นี่คือการเล่นเกมสองหน้าที่อันตรายอย่างยิ่ง และมันก็ไม่ได้มีแต่จีนครับ นักวิเคราะห์ยังตั้งคำถามไปถึงความเป็นกลางของสหรัฐอเมริกาด้วยว่า ในเกมนี้ชาติมหาอำนาจเหล่านี้เป็นกลางจริงหรือไม่ หรือว่ากำลังใช้ความขัดแย้งนี้เป็นเครื่องมือในการต่อรองผลประโยชน์ และกัมพูชาได้ให้ผลประโยชน์อะไรเป็นการตอบแทน จึงได้รับการสนับสนุนถึงเพียงนี้ ดังนั้นภาพทั้งหมดจึงชัดเจนครับ ว่าสงครามชายแดนไทยกัมพูชา มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของสองประเทศต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน ที่มีชาติมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจจะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องรู้เท่าทัน และวางยุทธศาสตร์ในการรับมืออย่างรอบคอบที่สุด คุณเชื่อในคำปฏิเสธของจีนหรือไม่ และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ